ทะเลจืดไปเลยกับซีนสวีทหวานศรีริต้า กรณ์ แม้แต่แอฟยังต้องเข้ามาแซว ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่ลูกหนึ่งสำหรับสาวสวยอย่างศรีริต้า เจนเซ่น หลังจากที่ควงสามีกรณ์ ณรงค์เดชเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามีลูกทันใช้รวดเร็วจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะตอนนี้สาวริต้ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก แต่ใดๆก็คือยังไม่มีการเฉลยเพศของลูกแต่อย่างใด และตอนนี้สาวริต้าก็เดินทางมาครึ่งแล้ว เพราะอายุครรภ์ก็ปาเข้าไป 5 เดือน แต่ท้องไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่พูดถึงคงไม่ได้จริงๆ คือความสวยของคุณแม่ที่ยิ่งมีลูก นับวันยิ่งดูสวยสะพรั่ง อย่างภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอกับชุดเที่ยวทะเลมาแบบเบาๆสีฟ้าๆ แต่ความแซ่บกลับเฉิดฉาย ยิ่งมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ แต่ที่ทำเอาคนอิจฉากันสุดๆ ก็คือโมเมนต์ของคุณสามีจุ๊บท้องคุณภรรยา เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยล่ะค่ะ ขนาดแม่แอฟของเรายังต้องเข้ามาขอคอมเมนต์ว่าน่ารัก ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ